สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผมต้นพรพล กับข่าวคริปโตประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2021 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่มีความสั้นๆกระชับมากเลยนะ ข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นของทาง Axie Infinity นะครับ ก็จะเตรียมตัวเปิดตัวเว็บเทรดแบบ Decentralized นะครับของตัวเองนะ โดยเว็บเทรดที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นการเทรดแบบ Decentralized Exchange หรือว่า DEX นั่นแหละครับ เพื่อใช้บริการเป็นการแบบส่งเสริมการซื้อขายเหรียญในเกมนะ โดยตัวเกมเนี่ยมันไปได้ดีมากเลยนะ ผลตอบรับดีมากนะครับ จากผู้เล่น 38,000 คนเนี่ยเพิ่มไปเป็น 1,700,000 คนในเวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะ แต่ว่าปริมาณการซื้อขายเหรียญ Axie เนี่ยก็จาก 220 ดอลลาร์เนี่ย 220 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันก็ลงไปเหลือ 130 ล้านดอลลาร์นะครับ คือมันก็ฮิตขึ้นมาเป็นช่วงๆ แล้วก็ความฮิตก็ตกลงไปอีก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทาง Axie จะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมคริปโตแรกๆเลยนะกันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นราคาเหรียญโปรเจกต์หนึ่งของ Cardano ที่สนับสนุนมาเนี่ยก็คือเขียนเหรียญ Coti เนี่ยราคาพุ่งมากๆเลยนะครับ โดย Coti เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจาก Cardano เนี่ยคือเป็นเหรียญที่ราคาพุ่งขึ้นเกือบ 100 ดอลลาร์นะภายในเวลาเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากการเปิดตัวของบัตรเดบิตคริปโตวีซ่านะครับ โดย Coti เนี่ยกำลังจะเปิดตัวบริการใหม่เพื่ออำนวยการแปลงสกุลเงิน fiat และคริปโต fiat ก็คือเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละฮะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย Coti เนี่ยก็มีแผนที่จะเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบ Royalty นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ออกมาแล้วก็ดูรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราติดตามข่าวสารวงการคริปโตเนี่ยเราก็จะเจอเหรียญใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะเจอดาวรุ่งมาใหม่แทบจะทุกสัปดาห์นะครับ ช่วงนี้ก็มีอะไรน่าสนใจเข้ามาเยอะนะสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ